แนวข้อสอบเวชกรรมไทย ปฏิบัติปี 2566/1 โรคงูสวัด ชุดนี้นะครับ เริ่มก็ เขาก็ให้อาการมานะครับ อาการจับ สะบัดร้อนสะบัดหนาว ปวดศีรษะ มีเม็ดทรายขึ้นที่ลำตัวเป็นเม็ดพองๆ แล้วก็ มีคำถามนะครับก็คือ เป็นโรคใด คำตอบก็คือ งูสวัด แล้วก็เขาก็ คำถาม อีกนะครับเขาก็ ถามว่า ให้บอก ลำดับการให้ยามา3ลำดับ จากคัมภีร์ตักกศิลา ก็คือลำดับ3ลำดับแรกนะครับ การให้ยา3ลำดับแรกให้เขียนมา3ลำดับแรก คำตอบก็คือ ยากระทุ้งพิษ ในวงเล็บเปิด ยาแก้ว5ดวงวงเล็บปิด แล้วก็ลำดับที่2ก็ยาประสะผิวภายนอก ลำดับที่3ก็ ยาพ่นภายนอก แล้วก็คำถามต่อมานะครับเขาก็ มีคำถามว่า ให้บอกตัวยาใน ยา ลำดับที่1มาครับก็ให้บอกชื่อของตัวยาใน ตัวยาลำดับที่1มานะครับ คำตอบก็คือ รากเท้าเยม่อม รากมะเดื่อชุมพร รากชิงชี่ รากย่านาง ราก คนทา แล้วก็ โจทย์ต่อมาก็คือ ใช้ยาสำหรับทาภายนอกในบัญชียาหลักแห่งชาติใด ครับตรงโจทย์จุดนี้เขาก็จะให้ ยามาเขาก็จะให้ มีตัวยาให้ดูครับ มี5ตัว ก็มียาบัวบก ยาพญายอ ยาเปลือกมังคุด ยาเม็ดน้อยหนา ยาว่านหางจระเข้นะครับ ก็คือให้ยามาแล้วละก็ให้เอายามาตอบนะครับ ว่าใช้ยาสำหรับทาภายนอกในบัญชียาหลักแห่งชาติ ตัวใดใน5ตัวที่เขาให้มาครับ คำตอบก็คือยาพญายอ ครับ ข้อสอบชุดนี้นะครับ ก็มี หัวข้อหลักก็คือเป็น หัวข้อหลักแล้วก็มีข้อย่อย4ข้อนะครับก็ทวนอีกครั้งนะครับก็คือ4ข้อนี่ข้อแรกนะครับก็คือเขาให้อาการมา จับสะบัดร้อนสะบัดหนาวปวดศีรษะ มีเม็ดทรายขึ้นที่ลำตัว เป็นเม็ดพองๆเขาก็ถามว่าเป็นโรคใดคำตอบก็คืองูสวัด ข้อต่อมาก็คือให้บอกลำดับการใช้ยามา3ลำดับแรก จากคัมภีร์ในคัมภีร์ตักกศิลาครับ คำตอบก็คือยากระทุ้งพิษลำดับที่1ในวงเล็บก็คือยาแก้ว5ดวง ลำดับที่2ก็คือยาประสะผิวภายนอก ลำดับที่3ก็คือยาพ่นภายนอก ต่อมา ข้อย่อยที่3เขาก็ให้บอกตัวยาใน ยาลำดับที่1มานะครับ คำตอบก็คือรากเท้ายายม่อม รากมะเดื่อชุมพรรากชิงชี่รากย่านางรากคนทา ครับข้อย่อยต่อมาเขาก็ ถามว่าให้ ใช้ยาสำหรับทาภายนอกในบัญชียาหลักแห่งชาติใดเขาคือเขาให้ตัวยา ให้ยามา5ตัวนะครับ ก็มียาบัวบกยาพญายอ ยาเปลือกมังคุดยาเม็ดน้อยหนา ยาว่านหางจระเข้ คำตอบก็คือยาพญายอ ครับ ครับในส่วนของ ชุดนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ